สนับสนุนโดย โฉมใหม่ ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม ปุ๋ยเกล็ดชาลีเฟรด ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ ปุ๋ยชาลีเฟรด
คือใครที่มีบ้านนะฮะอยู่ในบริเวณเขากระโดง
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ของรถไฟเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็คงจะนอนไม่ค่อยหลับสนิทเท่าไหร่นะฮะเพราะว่านับตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านนะฮะก็ชี้ให้เห็นว่าเอ๊ะทำไมรฟท.ถึงไม่เอาคืนที่เขากระโดงนะฮะเนื่องจากว่าที่บริเวณนั้นมันมีประมาณ
ค่ะ
5,000 กว่าไร่
ค่ะ
ใน 5,000 กว่าไร่เนี่ยนะฮะมีทั้งคำพิพากษาศาลฎีกา
ค่ะ
มีทั้งความเห็นของกรรมการกฤษฎีกาแล้วก็มีทั้งความเห็นของปปช.นะฮะว่าจะต้องคืนให้กับรฟท.ทีนี้คืนมาแล้วเนี่ยรฟท.จะเอาไปทำประโยชน์อะไรหรือไม่อย่างไรจะให้เช่าต่อเพราะมีบ้านคนเด่นคนดังมีบ้านนักการเมืองเข้าไปอยู่ตรงนั้นด้วยมีสนามบอลมีสนามแข่งรถด้วยก็ค่อยไปว่ากันไม่ใช่เฉย
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะฮะ
แล้วมีบ้านคนอยู่ในพื้นที่หลายหลังไหมคะตรงนั้นอะ
โอ้เยอะฮะตั้งแต่คือคำพิพากษาศาลฎีกาตอนนั้นออกมาเนี่ยก็คือว่าชาวบ้านที่อยู่ในนั้น35 รายไปร้องศาลแล้วก็แพ้ทีนี้ถ้าหากว่าฟังรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ยนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนบุรีรัมย์เนี่ยนะชี้แจงเนี่ยนะฮะที่สภาในการอภิปรายของฝ่ายค้านก็บอกว่าคือคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยนะฮะผูกพันแล้วก็มีผลบังคับเฉพาะ35
ค่ะ ค่ะ
รายที่ร้อง
อืม
ส่วนรายอื่นๆที่อยู่บริเวณเขากระโดงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องปฏิบัติอะไรว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ความจริงแล้วเนี่ยนะฮะคือทางคุณสุวิทย์สุมานนท์เนี่ยประธานสมาพันธ์คนงานรถไฟเนี่ยนะฮะก็ยืนยันว่า คำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยพิพากษาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินของรถไฟมันต้องครอบคลุมทั้ง 5,000 ไร่ไม่ใช่จะไปบังคับเฉพาะ
อืม
35 รายที่มา
ค่ะ
ค่ะ
ร้องศาลเท่านั้นนะฮะวันนี้ก็เห็นว่ารฟท.นะฮะก็ไม่ทำอะไรนะฮะทางที่ดินก็ไม่ได้ไปเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ก็เลยเดินทางไปที่กระทรวงมหาดไทยเพื่อไปยื่นหนังสือถึงพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอยากจะให้ที่ดินนี่นะฮะไปเพิกถอนที่มีการออกเอกสาร
ค่ะ